กินข้าวเดบ่มีไผปั่นโด นางพลอยบ่ปั่นโดให้บ่มีได้นั่งกิน
สั่นแล้ว <laughs> แม่ใหญ่เปียกินข้าวมาเด้อลูกหลานเด้อมากินนำแม่ใหญ่เปียเด้อ
มากินข้าวนำแม่ใหญ่เด้อลูกหลานเอ้ย แม่เปียไปบ่ได้ เจ็บแอว
เบิดเส้นเบิดเอ็นแล้วเบิดเอลัง <laughs> ซีมเบิงแซ่บบ่
อืมต้องทำนี่เพื่อใครแน่
แซ่บบ่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้ผ่านเนาะ
แทบเด้แทบเด้ อืมฮ้อน กินข้าวเดบ่มีไผปั่นโด นางพลอยบ่ปั่นโดให้บ่มีได้นั่งกิน
สั่นแล้ว <laughs> แม่ใหญ่เปียกินข้าวมาเด้อลูกหลานเด้อมากินนำแม่ใหญ่เปียเด้อ
มากินข้าวนำแม่ใหญ่เด้อลูกหลานเอ้ย แม่เปียไปบ่ได้ เจ็บแอว
เบิดเส้นเบิดเอ็นแล้วเบิดเอลัง <laughs> ซีมเบิงแซ่บบ่
อืมต้องทำนี่เพื่อใครแน่
แซ่บบ่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้ผ่านเนาะ
แทบเด้แทบเด้ อืมฮ้อน